ไปต่อกันที่ละครของเราเรื่องนี้ค่ะ คุณแม่แก้ขัดนะคะ คืนนี้เขาบอกว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายที่ใกล้จบมากๆแล้ว แต่ใกล้จบก็จริง แต่ยังมีอีกหลาย ๆ ปมที่น่าสงสัยเลยค่ะ โดยเฉพาะความลับนะคะในตัวของคเชนนะคะ ที่รับบทโดยน้องโอ๊ตชาคริตเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปสารภาพรักกับนางเอกน้องสกาย มาเรียใช่ไหมพี่ปุ้ม
อืม
ไปสารภาพแล้วก็กินแห้วไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยยิ่งไปกระตุ้นปมแค้นพระเอกหนักเข้าไปอีก งานนี้นะคะน้องนางเอกเนี่ยก็เริ่มสงสัยอะไรบางอย่างและเลยทำทีว่าไปหาที่ห้องดีกว่า เพื่อต้องการสังเกตท่าทางแปลกๆของโอ๊ตซึ่งเจ้าตัวก็ฝากแฟนๆนะคะ ดูให้ถึงตอนจบนะ แล้วก็ลุ้นกันด้วยกันค่ะว่าตัวละครของคเชนสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างที่คนทุกคนคิดหรือเปล่าค่ะ
อย่าใช้ว่าเป็นคนไม่ดีใช้เป็นคนที่ว่ามีปมในใจดีกว่าแค่อยากจะมาเคลียร์ปมนี้ บางทีมันอาจจะพลิกนะว่าผมเป็นคนดี และทำให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยกระจ่าง ก็ให้ให้ไปติดตามว่าจริง ๆ แล้วไม่แน่ ไม่แน่มันอาจจะเป็นเราเป็นคนดีที่มากระจ่างเรื่องทั้งหมดก็ได้
อืม
อ้าว เนี่ย
ยังไง
แล้วเปรยเอาไว้แบบนี้ว่าจะเป็นคนดีที่มาจะแบบทำให้เนื้อเรื่องกระจ่างทั้งหมดหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็ต้องติดตามชมนะคะ
อืม เออ
ห้ามพลาดคุณแม่แก้ขัดนะคะ คืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.